นี่นะคะผนังของเรา มันจะมีรอยเปื้อนแล้วก็รอยน้ำซึมนะ จะมีรูมีรอยด่างต่างๆ ซึ่งเราใช้งานมาก็นานมากแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการตกแต่งผนังด้วยสติกเกอร์สีเทา อันนี้ม้วนหนึ่งก็จะอยู่ที่ สิบ เมตรนะคะ ซึ่งความกว้างก็คือ สี่สิบห้า เซน ความยาวก็คือ สิบ เมตรเลยนะ ก็เลยสั่งมาสองม้วน ไม่รู้ว่าจะติดพอไหมนะ เดี๋ยวเราจะมาลองติดดูว่ามันจะสวยเหมือนที่เขารีวิวหรือเปล่า แล้วก็จะสามารถปกปิดผนังที่เปื้อนๆ แล้วก็เก่าๆตัวนี้ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะพอเราแกะออกมาแล้วเนี่ย เนื้อสติกเกอร์ของเขามันก็จะมีความบาง แต่ก็แต่มันก็จะมีลาย มีลาย texture แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ กาวเขาก็จะมีความเหนียวอยู่นะ นี่ เนี่ย มาติดกันเลยดีกว่า ปึ๊บ เนื่องจากผนังเราค่อนข้างสูงนะ เราก็ต้องใช้ตัวช่วยด้วยการปีนบันไดนะคะ ถ้าทำคนเดียวก็จะลำบากหน่อย แต่ก็ไม่ได้ยากนะคะ ก่อนเราติดเนี่ยก็ให้ทำความสะอาดพื้นผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ อย่าให้มันมีฝุ่น แล้วก็เนื้อสติกเกอร์เนี่ยของเขามันจะค่อนข้างบางหน่อยนะ แต่ก็ไม่ได้ติดยากอะไรนะคะ ถ้าเราค่อยๆทำ ค่อยๆลูบแบบใจเย็นๆเนี่ย มันก็จะไม่ยับ เราจะไม่ได้ติดแผ่นยาวครั้งเดียวเลยนะคะ เพราะว่ากลัวว่าติดแล้วมันจะเบี้ยว เราก็เลยทำการตัดทีละ ตัดแบ่งเป็นสองส่วน ติดข้างบนครึ่งหนึ่งแล้วก็ข้างล่างครึ่งหนึ่ง มันจะได้ติดง่ายขึ้น แต่ถ้าใครอยากจะติดแบบแผ่นเดียวยาวเลยก็แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ถ้าเกิดเป็นผนังที่ไม่สูงมากเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะติดง่ายกว่านี้ พอติดออกมาแล้วก็คือสามารถปกปิดรอยด่างตรงนี้ได้ก็คือชอบมากเลยในราคาที่ไม่แพงจนเกินไปแล้วเราก็ทำด้วยตัวเองได้แบบที่ไม่ต้องจ้างช่างเลย อันนี้ก็คือ work มากเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ทำการติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสติกเกอร์สองม้วนก็ติดได้ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้เป็นที่ว่างเดี๋ยวเราคงต้องสั่งเพิ่มเนาะ ความเรียบของเขาเนี่ยดูใกล้ๆเลย ค่อนข้างติดง่ายอยู่นะ แต่ก็ต้องใช้ความใจเย็นนิดนึงนะคะ ในการที่จะติดให้มันเรียบ เพราะว่ามันเป็นสติกเกอร์สีพื้นเนาะ มันก็จะมีบางจุดที่เราติดไม่เรียบร้อยอย่างเช่นตรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเพิ่มนะคะ อ่า นี่เป็นสติกเกอร์ที่เป็นเทปสีทอง เอาไว้ตกแต่งนะคะ ตรงรอยที่ไม่เรียบร้อย นี่รอยตรงนี้ใช่ไหม มันไม่สวยเราก็แปะนี้ลงไป นี่ ปึ๊บ อันนี้คือ ดูไม่ออกเลยได้
เลย
นี่จากผนังเก่าๆนะคะ ก็กลายเป็นผนังใหม่ที่สวยงามด้วยงบแค่ สองร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ก็สำหรับใครนะคะที่อยากลองซื้อมาติดแล้วก็เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์นะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย